สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมิ้งที่โชว์รูมรถนะคะ ตี๋รถสวยนะคะรังสิตคลอง2ปทุมธานีนะคะ ก็วันนี้มาส่งมอบรถโอ้โหสีสวยนะคะ เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ เป็นอีโคคาร์ขับประหยัดเนาะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันดีกว่านะคะ ของคุณพี่นี่ชื่ออะไรเอ่ย
ปานิสราค่ะ
ปาฮีปานิสลาเนาะวันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
คลองสามค่ะ
คลองสามโอ้ใกล้ๆเรานะคะ รู้จักโชว์รูมตี๋รถสวยของเราได้ยังไงเอ่ย
ก็ผ่านบ่อยๆ <chuckles> แต่ไม่ค่อยได้เข้ามาดู
ผ่าน โอเคป้ายหน้าร้านเราจะบอกไว้ก่อนใหญ่เลยนะ คือใครผ่านไปผ่านมานี่สะดุดตาแน่นอนนะคะ ก็รถมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ พี่ทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ขสมกค่ะ
ขสมกเนาะตอนนี้มีผ่อนอะไรอยู่บ้างไหมเอ่ย
ผ่อนบ้าน
ผ่อนบ้านเนาะผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ตรงนี้ก็วันนี้เลยนะคะ ออกรถใช้เงินกี่บาท
บาทเดียวค่ะ <laughs>
ตามโปรโมชั่นนะคะ1บาทจริงๆนะคะ ก็อย่างที่มิ้งแจ้งไปว่าลูกค้านี่เป็นข้าราชการและวิสาหกิจหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ที่มีรายได้นะคะ2เท่าของค่างวดแล้วก็ประวัติอย่างพี่เขาเนี่ยผ่อนดีผ่อนตรงก็คือมีเครดิตผ่อนบ้าน แบบนี้ออกรถตามโปรโมชั่นได้เลย เข้ามายื่นจัดยื่นจองเอกสารกับโชว์รูมเรามีค่าใช้จ่ายใดๆเรียกเก็บไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะเท่ากับว่าจองฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรี
ใช่ค่ะ
เนาะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองด้วยปะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เนาะมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำด้วยนะ แล้วก็ของพี่นี่รู้สึกมาจัดไปวันอังคารปะ
ใช่ค่ะ
เนาะวันพุธปะวันพุธเนาะ
อาๆใช่
เนาะวันนี้รับรถแล้วเร็วไหม
เร็วมาก <chuckles>
<laughs> เร็วมากนะคะ จัดรวดเร็วทันใจเลยนะคะ แบบนี้นะใครที่อยากจะออกรถยนต์มือสองนะมิ้งอยากจะเรียนเชิญเลยเพราะว่ารถของเราเนี่ยมีรับประกันระบุในสัญญา ไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้และหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์เราก็มีรับประกันให้นะคะ ตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างที่หนูระบุในสัญญาชัดเจนมากเลย
ค่ะ ประทับใจค่ะ ยอดเยี่ยม <chuckles>
ประทับใจกันเชียวนะ เพราะว่าไม่ว่าจะออกรถอะไรกับเราเนี่ยก็คือมีปัญหาอะไรนะคะ ซ่อมฟรีอะไรฟรีให้เลยนะคะ ตรงนี้อ๋อให้พี่ฝากเบอร์ติดต่อนิดนึงเผื่อใครอยากจะโทรเข้ามาสอบถามว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถึงจะออกรถที่เราได้แล้วใช้เงินแค่นี้
ค่ะ 0804472601 ค่ะ
จะสามารถติดต่อสอบถามพี่ได้เลยนะคะ ว่าต้องเตรียมตัวยังไงใช้เอกสารอะไรมานะ วันนี้เลยมิ้งขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาออกรถที่มิ้งนะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆรวยเงินรวยทองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ